มีคนโดนไล่พี่เทนบัฟใครอ่ะ
ตา
กูบัฟตำรวจ
พี่ไปช่วยใครอ่ะ พี่ไปช่วยใคร
ไม่ได้ช่วยกูอยากมีปัญหามาเจอกันหน้าบ้านส้มเจอกันหน้าบ้านส้ม
โอเค
เจอหน้าบ้านส้ม
ไอ้เหี้ยพี่ก็เอาจนได้
ครับป้าครับป้า
ไอ้เหี้ยตำรวจก็ไม่เอากูจนได้ไอ้เหี้ย คุยเออ
เหี้ยอะไรเนี่ย
พี่ไปชนเขาขนาดนั้นใครจะกล้าเล่นกับพี่วะ
แต่ชนมันก็ต้องเอาแล้วเปล่าตำรวจ
ตำรวจมีคันเดียวอ่ะ
ผมมีกระสุน20นัดพอยิงปะ
คุยเออตำรวจแม่งไม่เล่นกับกูเลยไอ้เหี้ยกูกระเฮียนกระหือรือขนาดเนี้ย
โดนยิงกันดิ
คุยเถอะไอ้เปรตเอ้ย
มีกระสุน20นัดพอยิงปะ
กูมี100 นัดอ่ะมึงจะเอาเปล่า
ถ้าคันเดียวน่าจะได้อยู่เลย
เอาให้กูกล่าววอเก้ากับตำรวจแล้วอ่ะตอนนี้
ไม่มี
พี่โฟขายหมดยัง
ไม่ได้บอกอะไรมาไม่ได้ขายเลย
เอาเหรอโอเค
ใช่
โอเค
ก็เรามาเรากำลังจะไปแล้วเราก็โดน
เอาไปไอ้ตำรวจน่าจะวอบอกว่าไอ้เหี้ยลาปิดสีเทาสีเทาไอ้เหี้ยลาปิดสีเทา
ผมตำรวจไล่ผมมาพูดว่าไงว่าเฮ้ยเตรียมตัวนะเจอจุดนะพบอะไรอย่างงี้ปะเออข่มขู่มันอะ
ไอ้ปั๊มน้ำมันใกล้ๆ7ชั้นปั๊มน้ำมันใกล้ๆ7ชั้นผมอยู่ตรงนี้นะป2เยอะมากป1ไม่มีเลย โอ้ตะกูเห็นเสียงวอแล้ว
มาแล้วพี่
วอแล้ว ใคร
อย่าโดนปะ ใกล้ๆปั๊มน้ำมันอ่ะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวเจอกันนะบ้าน
อุตส่าห์รอ
โอเคเอาดีเลยไม่ใช่มันไล่แบบนาทีนึงแล้วปล่อยไม่เอาแล้ว
สองคันสองคันสองคัน
พี่ไปน้ำผสมเลยผมใกล้มาก ไปจีบมาเร็วๆ
พี่แจน ต่อจากนี้ถ้าใครถามว่าสีม่วงสีฟ้าแล้วก็สีชมพู
พี่แจนเลี้ยวเข้าเลี้ยวจุกเข้าบ้านส้ม
ผมเห็นแล้วเห็นแล้ว ขาไทยแล้ว เลยชนเลย
ยิงเลยปะยิงเลยปะ
ไม่ ชนไปดิชนไป
พี่จะชนให้เขาพังไปเลยเราก็ค่อย ไม่อะอย่า
ได้ออกนะ
โอ้ย
ไม่ใช่เป็น
ตำรวจร้องโอ้ยอ่ะ
ตอนนี้กำลังเสือกไป
ตำรวจร้องโอ้ย
พี่บิ๊กอยู่ไหน
รถผมไหลรถผมไหลแป๊บนึงแป๊บนึงคอนโดส้มกำลังจะวอ9ตำรวจ
โอเคคอนโดส้ม
ไม่เอาไม่เอา
คอนโดส้มคอนโดส้มคอนโดส้ม
อะไรอ่ะ
เอา
ที่ตำรวจเยอะตำรวจเยอะตำรวจเยอะมาก
ตำรวจเยอะ
มันมาโถมเคสเรา
มารับผมหน่อย
ที่ไหน
อะไรวอเก้าเหรอ
วนอยู่หน้ามอคอนโดส้มเนี่ย
พี่ไปไหนละ
โอ้ยโอ้ยไม่ได้วอเก้าโอ้ย
แจพี่ยังโดนไล่อยู่ใช่ไหม
กูใช้ความสามารถกูแล้ว
โดนไล่อยู่ไปลงหนัง
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
กูใช้ความสามารถแล้ว
มี3 คันนะเกียร์เห็น
3 คันแล้วเหรอ
ของไอรินอยู่ไหนของไอรินอะไอรินอะไอรินมา
กูขับตามเลยเนี่ย
3 คัน
อยู่ไหนนิโปสปอร์ตดินิโปสปอร์ตดิ
โรงพยาบาลโรงพยาบาล
มีคันใหญ่ๆด้วย
อะไรขึ้นเนี่ย ทำไมหนักขนาดนี้วะ
ยังไงต่อฮิปโปยังไงต่อยังไงต่อ
มันจะหลุดอยู่อะตอนเนี้ย
เอาบอกหาไม่เจอจะครบแล้วนะ ไอรินโดนบ้านลินโดนบ้านลิน
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ใครโดนพี่โดน
ร้านเรา
ไอรินไอรินไอริน
เขาจำสลับคัน ตำรวจ
พี่แซมปะพี่แซมนะพี่ปะ
หลุดแล้วหลุดแล้วผมหลุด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 
ลินลิน
ไปหลงคัน
ว่า คือต่อจากนี้ถ้าใครถามถึงสีม่วงสีฟ้าแล้วก็สีชมพู บอกว่ายอด500,000
ไม่ผมหลุดแล้วไม่ต้องไปชนให้ใคร ผมหลุดตั้งนานแล้ว
หลุดแล้วเขาไปหลงคันอ่ะ
เมื่อกี้มันมีคำนึงขับตามพี่อยู่อะเมื่อกี้ทางพี่ขับผ่านร้านโบ๊ทปะ เส้นตรงยาวปะ
ตอนนี้จอดแล้วนะ
ตอนนี้ผมหลุดแล้วอะ
เอาไปใส่โลกิอะเฟี้ยว กล้าใส่แต่ก็เสือไม่ใส่
บางคนก็ไม่มีสร้อยคีเสือเหมือนกูอะกูไม่สนใจ
แซม ตำรวจไล่นะ3 คัน3 คัน
ตำรวจ3 คันไล่ผมอีกแล้ว
ตอนนี้เงินแดง12,000นะ ตรงปั๊มแมคดอง ไอ้ปั๊มอะไรวะปั๊มแมคดองถูกแล้วใช่ไหม
เอาไงพี่ต้องช่วยไหม
ยาย
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
อะไรหลุดง่ายอ่ะ
เสียงยังตามมาอยู่
ผมรอเหนียวมาอยู่แล้วเนี่ย
รอแล้วรอแล้ว
ที่ขับกาก
รอแล้วรอแล้วรอแล้ว
เหี้ยขับเก่งกูผิดไอ้สัส
ยากกูไปปล้นแล้วละกันถ้างั้นถ้าพี่แทนจะเก่งขนาดนี้
เฮ้ยหลุดแล้วจริงลาปิดโคตรโหดอ่ะกูบอกเลยฮิปโปอ่ะ เห็นปะเห็นปะ
ใช่เห็นแล้ว
ดูเหิน
เขามาทางนี้หรือเปล่า
เหินด้วยเหินด้วย
ไม่ใช่เดี๋ยวมันจะแบ่งมาหาผมพี่ว่าปะ มันไม่สนใจเลย มันไม่สนใจว่ะ
วันนี้เขามีเหี้ยอะไรกันวะทำไมตำรวจเยอะ
ลงจากรถเลย
มันคูณปสอง
ลงจากรถเลยลงจากรถเลยจะมาที่ซ่อน ไอ้เหี้ยกูขำ
เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งล็อกคอหน้านายกแล้วพอตำรวจมาจอดจะจับมันแม่งยิงใส่ตำรวจเลย
ก็ผมเอง
เฮ้ยสุดยอดว่ะ น้องกูอยู่ไหน
มึงใครนี่ใช่มึงปะ
น้องกูอยู่ไหนน้องกูอยู่ไหน
เอดีปะ
กูเอง
น้องกูอยู่ไหน
เหี้ยมึงไปล็อกคอเหี้ยเลย
พี่แซนวนกลับมาวนกลับมาไอ้นี่มันชนตำรวจหมดแล้ววนกลับมาตำรวจเข้าหมดคันนึงเห็นปะไม่ต้องชนตำรวจนะปล่อยไปปล่อยไปรอ
ไม่ กูไม่ได้โดนไล่
เอ้าแล้วที่ชนตำรวจข้ามนั้นใครชนอ่ะ
กูโดนไงก็มันขับสวนกู
ตำรวจซ่อมอยู่ตำรวจซ่อมอยู่
โคตรปั่นอะไอ้เหี้ย
คุณนักเลงมากอะตอนเนี้ย
พี่แซนยิงกูเลยพี่แซนยิงตำรวจเลยไอ้เหี้ย
หอตรงไหน
แซนยิงเลยนะนาราเน็ตนาราเน็ตนาราเน็ต
หน่อยเลยร้านเน็ตมาหน่อย
นาราเน็ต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  แตกแตกแตกไปไปไปพี่แซนยิงแตกแล้วไปเลยไปเลยไปเลยไปไปไปเลยไอ้เหี้ยพี่กูเลือดร้อนแล้วมึงออก
ฮ่าไอ้สัตว์
ไม่
แซนเทอร์วอล9ไอ้เหี้ย
มาอีกไอ้เหี้ยไปที่อื่นไปที่อื่นเดี๋ยวมันโถมมาแน่ไอ้เหี้ย
แซนเทอร์วอล9กูบอกเลย
ไม่เคยลินมันชนสวยเมื่อกี้มันปั๊มไปแล้วกูเห็นแล้ว
มันโดด
แล้วพี่แซนจะลงจริงอ่ะแล้วกูก็ชนตำรวจออกเลย
เดี๋ยวเลยไอ้เหี้ยลินไปปล้นเหี้ยอะไรข้างนายกไป
ก็ผมเห็นบอสสองต่อยนายกอยู่ผมก็ล็อกให้แม่งเลยอะ ไปคันเดียวเมื่อกี้
เอาพี่โอลาฟหรือยังไงตอนนั้น หรือพี่จริงข้างกับใครอ่ะพูดดิคนข้างๆอ่ะ
เฮ้ยมันบนออกไปหน้าตึกลุงตึกลุงตึกลุงเลี้ยวขวาตึกลุง เลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเราเลี้ยวซ้ายไปรับจิน
กูน่าจะหลุดแล้วมั้ง
ลงหนังไอ้ซอยถ่ายหนังเหรอ
ใช่ใช่ซอย
ขับรถอะไรพี่จินพี่ขับรถอะไร
เอาสองลูกรัก
อ๋อกูเห็นแล้วคันเดียวคันเดียวคันเดียว
ช่วงไหนพี่บิ๊ก
หาไม่เจอว่ะ
ตึกลุงนะ
เจอแล้วตึกลุง
เจอแล้ว
เลยเหี้ยแตกปะน่ะ
ตำรวจยางแตก
เรียบร้อย
ไม่คันไม่คัน
ลงกันเองด้วย
พี่แซนพี่แซน
พี่จินรอด
ไม่มันยางแตกแล้วมันยางแตกแล้ว
เขารู้ทันเขาค่อยเพื่อนโค้งค่อยเพื่อนโค้งค่อยเพื่อนโค้งเขาไม่นั้น
ออก
สวยเฮ้ย
แตกคืออะไรลงยิงกันเหรอ
ผมเมื่อกี้ผมชนให้พี่ไงแล้วมันเหินตกไปเลย
มันเหินแล้วยางแตกโคตรสวยเลย
ใช่ใช่
กูฝากตังค์แล้วที่เหลือกูสบายใจแล้ว
พี่ตำรวจมาพี่บิ๊กมาพี่
เฮ้ยโดนไล่
ไอ้ยะมาดิไอ้สัส
หน้าคอนโดส้ม
โอเค กูซ่อมรถอยู่
รออยู่หน้าคอนโดแล้ว
เฮ้ยไอ้ฮิปโปสวยมาก ยังไงต่อยังไงต่อ
จบแล้วไม่ไล่แล้ว
ขับกลับไปทาง
มันอยู่กับคาสิโนนะระวังนะ
ซ่อม
หาที่ก่อนหาที่ก่อน